Waseda よね。日本語学校โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นที่ดีที่สุด
อยู่ day สี่แล้วค่ะ ปกติ Waseda จะเปิดตอนแปดโมงครึ่ง
อ่ะ
ก็จะเดินเข้าไปตรง เหมือนเรียกว่าตรงไหนอะ ถ้าเกิดว่ามาเร็วก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งวันนี้มาช้าก็จะไม่นั่งก็จะขึ้นไปเลย อันนี้เป็นลิฟต์ประจำ
ถือจังหวะ
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าการนะคะ เรียนอยู่ที่ Waseda อยู่ day สี่ค่ะ よろしくお願いしますจะต้องวัดอุณหภูมิเพราะว่าโควิดก่อนนะคะ
สามห้าจุดสองค่ะ
สามสิบเจ็ด ก็กลับบ้านนอนต่อ
ห้องอะไรอะคะ
เป็นห้องกิจกรรมอะค่ะ ถ้าเกิดเรามาเช้าๆเนี่ยเราก็จะเอาที่ตรงเนี้ยเอาไว้ทำการบ้าน ไม่ใช่ไม่ใช่การบ้านสิการการบ้านต้องทำที่บ้าน
อ๋อเช้านี้จะเป็นสอบอะไรคะน้องการ
เช้านี้มีสอบคำศัพท์ค่ะ ก็จำไปนิดนึงแล้ว อันนี้เป็นการปั่นการบ้านก่อนค่ะ เราอ่านมาแล้วแต่แค่ยังไม่ได้เขียนแบบว่าตอบตอบไปในหัวหมดแล้ว แต่แค่ยังไม่ได้เขียนลงกระดาษเซนเซจะดูไหมคะเนี่ย
อ๋อค่ะน้องการ
เซนเซอันนี้มันก็แค่แบบเอ่ออย่าใส่ใจเลยนะคะ
นะคะ ไป
สงสัยต้องเข้าห้องไปเจอกับความจริงเออไม่ไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนของ Waseda ก็จะอาการเป็นแบบนี้แหละค่ะ
ในถุงนี้คืออะไรเหรอคะ
เบนโตะเอามากินตอนเที่ยงค่ะ
อันนี้เป็นกิจกรรมเหรอคะ
ใช่ค่ะมันเรียกว่าคิชิโกมุฮังโก
อืม
ตอนนี้ต้องเข้าเรียนแล้วค่ะ
ตอนนี้ต้องอ๋อนี่ไปห้องเรียนของเขา คุณก็ไปห้องเรียนของคุณนะคะ รบกวนด้วยนะคะทุกท่านよろしくお願いいたします。
えーと、なんか少ないですね。おはようございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
じゃあ今日は何月何日ですか？今日はテストを今からごふんでやりたいと思います。お願いします。はい、じゃあテストです。お願いします。
はい、はい、じゃあもらいます。はい、じゃあもらいますね。はい、じゃあ
พักครึ่งไม่ใช่ครึ่ง ห้านาที ห้านาทีนี้ก็แค่เดินไปกินน้ำก็แทบจะหมดแล้วค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเข้าห้องน้ำแบบแค่ครั้งเดียวเพราะมันมีพักสองรอบที่จะไปพักเที่ยง
เลิกเรียนแล้วค่ะ กำลังจะท่องอะไรคะ
ไควะเช็คก็คือบทสนทนาที่เรียนไปในคาบเรียนแล้วก็ต้องหาเซนเซแล้วไปคุยกับเซนเซจำลองสถานการณ์聞いてみてもういいかもねとかいいんじゃないเดซี่มันจะเน้นพูดพูดเยอะมากแบบตุมตามตุมตาม
ตุ้มตามยิงเป็นปืนเลยนะคะทำไมถึงมาเรียนภาษาญี่ปุ่นคะคุณการ
อุ้ยอันนี้ชอบตั้งแต่เพื่อนมอต้น เราไม่เคยรู้จักเลยนะคำภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าเพื่อนพูดมาแล้วก็เลยอะไรน่าสนใจจังเลย แล้วก็เลยไป search YouTube ดู แล้วก็แบบแล้วก็ไปเจอโบคารอยรู้จักโบคารอยกันไหมอะชอบวาดรูปด้วย อินกับลายเส้นของแอนิเมชันหรือมังงะ พอชอบมากๆแล้วก็เริ่มแบบ เมื่อไหร่อนิเมะซับไทยมันจะออกสักที แต่ถามว่ามันง่ายขนาดนั้นไหมก็ อยากลองอ่านนิยายที่เป็นภาษาญี่ปุ่นดู แล้วก็แบบว่าพวกเกมโอโตเมะทุกคนน่าจะเคยเล่นกันนะคะ อาจจะไม่ทุกคนก็ได้
อืม
うん、何？友達ってどんな人？何か好きなの？タイのブランドの化粧品とかいい、いいかな。うん、人気があるよ。有名なデパート、えっと、パラゴンとか。
探してみるよ。ありがと
はい、じゃあまたね。
เก่งมาก
ติดขัดเล็กน้อย แต่ก็อยากจะให้เป็นตัวอย่างของคนที่แบบว่าไม่ได้เรียนเก่งเลิศเลอ perfect เซนเซใจดี พร้อมจะให้คำปรึกษาเราตลอดเวลา ไปกินข้าวกับเพื่อนๆดีกว่า ก็จะไปกินข้าวที่ห้องที่เดิมเหมือนตอนเช้ากับเพื่อนๆ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
เจอกันนะคะ Waseda よね。日本語学校โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นที่ดีที่สุด。